สวัสดีครับ วันนี้พบกับรายการนกขมิ้น on tour อีกแล้วนะครับ วันนี้นกขมิ้น on tour จะพาเพื่อนๆลงใต้สุดของแดนสยามนะครับ นั่นคือจังหวัดยะลา ถ้าพูดถึงสามจังหวัดชายแดนใต้ เพื่อนๆคงไม่มีใครอยากจะมาใช่ไหมครับ นกขมิ้น on tour ก็เลยถือโอกาสนี้เก็บภาพสวยๆของจังหวัดยะลามาฝากเพื่อนๆแทนนะครับ จังหวัดยะลาถือว่าเป็นจังหวัดที่อยู่ใต้สุดของแดนสยามเลยนะครับ มีระยะทางจากกรุงเทพมหานครถึงจังหวัดยะลา หนึ่งพันหนึ่งร้อย กิโลเมตรครับ หรือถ้าเดินทางด้วยรถยนต์ส่วนตัวแบบไม่จอดเลยก็ สิบสี่ ชั่วโมงครึ่งครับ เพราะเหตุนี้นี่เอง ทางรายการเราถึงอยากจะนำเสนอความสวยงามของจังหวัดยะลามาฝากเพื่อนๆแทนครับ เราเริ่มกันจากพาเพื่อนๆขับรถชมวิวในเมืองก่อนนะครับ จังหวัดยะลาถือว่าเป็นจังหวัดที่มีผังเมืองสวยที่สุดเป็นอันดับ ยี่สิบสาม ของโลกเชียวนะครับ วงเวียนที่เราวิ่งอยู่ตรงนี้เรียกกันว่าวงเวียนหลักเมืองนะครับ วงเวียนนี้มีขนาดใหญ่พอๆกับอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเลยครับ กว้างมากๆ วงเวียนนี้จะมีเส้นทางวงเวียนซ้อนกันอยู่สามวงนะครับ คล้ายๆลักษณะของกรุงปารีสเลย และมีเส้นรองตัดต่อกันลักษณะเหมือนกับใยแมงมุมเลยครับ ด้วยเหตุนี้เอง ถ้าถ่ายภาพมุมสูงมาจะเห็นได้ว่าผังเมืองของยะลาสวยงามจริงๆครับ หลังจากขับรถเล่นชมวิวในเมืองเสร็จแล้ว ก็ถึงเวลาพาเพื่อนๆเดินทางต่อสู่อำเภอธารโตจังหวัดยะลาครับ เมื่อเราเดินทางออกจากยะลามาได้ประมาณสัก แปดสิบ กิโล เราก็จะเจอจุดเช็คอินที่นักท่องเที่ยวต้องแวะ นั่นก็คือสะพานข้ามเขื่อนบางลางครับ สะพานนี้ตั้งอยู่ในตำบลแม่หวาด อำเภอธารโตจังหวัดยะลาครับ จุดประสงค์ของการสร้างสะพานแห่งนี้ ก็คือเป็นการลดระยะเวลาในการเดินทาง ระหว่างยะลาไปเบตงให้เร็วขึ้นกว่าเดิมครับ แต่กลายเป็นว่าพอสร้างสะพานเสร็จ ตรงนี้เลยกลายเป็นแลนด์มาร์คท่องเที่ยวแห่งใหม่ของจังหวัดยะลาไปเลยครับ นักท่องเที่ยวทุกคนที่จะเดินทางสู่เบตง จะต้องผ่านสะพานนี้แน่นอน เป็นยังไงบ้างครับ แค่จุดเช็คอินจุดแรก ก็สวยงามจริงๆเลย จากนั้นก็ถึงเวลาเดินทางเข้าสู่ตำบลคีรีเขต อำเภอธารโต จังหวัดยะลาครับ เราจะพาเพื่อนๆ ไปตามหาทะเลหมอกกันครับ ที่บ้านพิกุลทอง หมู่บ้านนี้น้อยคนนักนะครับ ที่จะรู้จัก วันนี้ทางรายการนกขมิ้น on tour เลยถือโอกาสแนะนำสถานที่เที่ยวแห่งใหม่ให้เพื่อนๆได้รู้จักไปในตัวเลยนะครับ การเดินทางมาที่อำเภอธารโต ถ้าออกจากยะลาจะต้องผ่านอำเภอกงปีนัง อำเภอบันนังสตา ก่อนถึงจะมาถึงอำเภอธารโตครับ การเดินทางในวันนี้ถือว่าอากาศปลอดโปร่งมากๆครับ ไม่มีฝนเลย ปกติแล้ว ทางภาคใต้จะมีฝนตกช่วงนี้พอสมควรครับ ก่อนเข้าสู่อำเภอธารโต ก็จะมีจุดท่องเที่ยวอีกจุดหนึ่งที่สำคัญนะครับ ที่มีนักท่องเที่ยวนิยมมากันมาก นั่นก็คือ น้ำตกธารโต แต่ช่วงนี้เป็นช่วงสถานการณ์โควิด ทำให้ทางน้ำตกไม่เปิดให้บริการนะครับ เราก็แค่ขับรถผ่านไปเฉยๆ เอาไว้ให้สถานการณ์ปกติก่อนนะครับ ถ้ามีโอกาสจะต้องแวะเข้าไปเก็บภาพสวยๆมาฝากเพื่อนๆแน่นอน เพื่อนๆสังเกตทางด้านขวามือด้านหน้านะครับ นี่คือทางเข้าน้ำตกธารโต แต่จุดประสงค์เราอยู่ตรงนี้ครับเพื่อนๆ นั่นคือ บ้านพิกุลทอง ถึงที่พักแล้วครับ ตรงนี้เขาเรียกว่า บ้านตุ้มโฮมสเตย์ เป็นโฮมสเตย์ที่อยู่ท่ามกลางธรรมชาติของผืนป่า ทั้งน้ำตกลำธารและก็สวนทุเรียนครับ บรรยากาศร่มรื่นมากๆ เหมาะสำหรับคนที่ชอบอยู่ท่ามกลางธรรมชาติ ถึงตรงนี้ก็ขอพักผ่อนเก็บแรงไว้รอพรุ่งนี้เช้ากันครับ สวัสดีตอนเช้าครับเพื่อนๆ วันนี้เรามีนัดกัน ขึ้นไปชมทะเลหมอกยามเช้า ต้องขอบคุณเถ้าแก่สวนทุเรียนร้อยไร่ ของคีรีเขตนะครับ ที่เป็นผู้นำทางพาเราไปในวันนี้ ระหว่างทางที่เราเดินทาง จะสังเกตเห็นว่าเต็มไปด้วยสวนทุเรียนครับ เพราะที่นี่คือแหล่งผลิตทุเรียน แหล่งใหญ่ของระดับประเทศเลยนะครับ เอาไว้ช่วงเทศกาลเก็บทุเรียน เดี๋ยวนกขมิ้น on tour จะกลับมาใหม่พาเพื่อนๆบุกชิมทุเรียนในสวนกันเลยครับ เราเริ่มขับรถไต่ระดับความสูงขึ้นมาเรื่อยๆ อากาศข้างบน เย็นสดชื่นมากๆครับ ยิ่งสูงเท่าไหร่หมอกก็ยิ่งหนาขึ้นเรื่อยๆ ขับมาได้สักประมาณสิบนาที ก็เริ่มเห็นแดดด้านบนแล้วครับ ส่องแสงสวยงาม ถนนหนทางที่นี่ก็ถือว่าไม่ลำบากมากนะครับ เพราะว่าเป็นคอนกรีตทั้งหมด ผ่านโค้งนี้ไปก็จะถึงแล้วครับ ทะเลหมอกพิกุลทอง โอ้โห สวยงามมากๆเลยครับ มองไปด้านไหนก็เจอแต่หมอกทั้งนั้นเลยครับ เดินเก็บภาพรอบๆทะเลหมอกมาฝากเพื่อนๆ เพลินเลยครับ ไม่รู้สึกเหนื่อยเลย อากาศข้างบนนี้หายใจเข้ารู้สึกได้เลยครับว่าสดชื่น เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆ เห็นความสวยงามของที่นี่แล้ว ลืมเหตุการณ์ความรุนแรงของสามจังหวัดชายแดนใต้ไปเลยใช่ไหมครับ หลังจากปล่อยให้เพื่อนๆได้รับชมบรรยากาศด้านบนแบบยาวๆไปแล้ว ก็ถึงเวลาที่ต้องเดินทางกลับแล้วครับ ขากลับก็บอกได้เลยนะครับว่าวิวสวยไม่แพ้ด้านบนเลย ยังคงมีหมอกปกคลุมไปตลอดเส้นทางการเดินทางกลับของเราครับ สวยงามไม่แพ้จังหวัดทางภาคเหนือของเราเลยนะครับตอนนี้เวลาก็อยู่ประมาณแปดโมงครึ่ง แต่หมอกยังไม่เจือจางเลยครับ บ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์ของผืนป่าของที่นี่ได้ดีทีเดียว ถ้าที่นี่ไม่มีเหตุการณ์ความรุนแรง จะต้องมีนักท่องเที่ยว มาเที่ยวที่จังหวัดยะลาเยอะมากๆแน่นอนครับ ส่วนมากคนที่มาเที่ยวถนนสายนี้ ก็จะมุ่งตรงไปที่เบตงอย่างเดียวเลยครับ ไม่ค่อยได้แวะที่อำเภอธารโตเท่าไหร่ หลังจากได้ดูคลิปแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้ไปแล้ว หวังว่าคงจะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวชมทะเลหมอกกันที่นี่มากขึ้นนะครับ จบจากทะเลหมอกบ้านพิกุลทอง เราก็จะพาเพื่อนๆ ไปเที่ยวกันต่อที่อำเภอเบตงจังหวัดยะลาครับ โปรดติดตามตอนต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ